สวัสดีค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่ อี พี สอง นะคะ หลังจากที่เราผสมลงไปแล้วนะคะ เราจะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ เนื้อสบู่นี่คะเป็นแบบนี้นะคะ
Wow.
ค่ะ มาเรามาลองพอกกันดู เรามาลองถูกันดูว่า B-WA White นะคะ B-WA White นะคะ Super Whitening Soap สบู่มหัศจรรย์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าใส่กลูต้าลงไปด้วยและตระกูลเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ทับทิมด้วย เขาให้ความขาวกับผิวแล้วนะคะ essence ตัวนี้เลมอนก็ยังเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวของเราด้วย มาดูกันค่ะ กดนะคะ แล้วแล้วแต่ตามใจคุณเลยค่ะ สองปั๊ม สามปั๊ม กดเข้าไปเลยค่ะ มาพอกกันไปเลยค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ ว่าอยากจะพอกทิ้งไว้สักกี่นาทีอ่าแต่อันนี้เราอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าวิธีการใช้วิธีการพอกเราทำยังไงกันบ้าง กลิ่นนี้หอม หอมมาก หอมกลิ่นเลมอน Super White Soap นะคะ ตระกูลเบอร์รี่ ใส่ทับทิม ใส่กลูตาไทโอน ให้ความขาวของผิว essence เลมอนนี่คือแบบเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวของเราไปอีก ปกตินะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที หรือบางคนอาจจะทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที แต่อันนี้เรารีวิวนะคะ วิธีการใช้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ดู เราจะล้างออก เรามาดูผลกันว่าถ้าเราทิ้งไว้ สอง หรือ สาม นาที ความขาวจะเบอร์ไหน ราคาก็ไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรง เอาปกติเลย ปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และ Lemon Essence ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท สอง ชิ้น สอง ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาท แต่โปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นสำหรับทุกท่านเลย สอง ชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีค่ะ ย้ำนะคะ ส่งฟรี มา เรามาล้างกันออกดูว่า สองถึงสาม นาทีที่เราพอกกันลงไปเนี่ยค่ะ เราจะได้ความขาวเบอร์ไหน อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างกันนะคะขออนุญาตยืนนะคะ หลังจากที่เราล้างออกนี่ยังไม่ได้เช็ดเลยค่ะทุกคน ความใสของผิวนี่ เบอร์นี้เลยค่ะ มาเรามาลองซับ ซับเบาๆทุกคน ซับไปเบาๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะ กับอีกข้างหนึ่งค่ะ เห็นความต่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ ข้างนี้ที่เราพอกลงไปจะมีความกระจ่างใสของผิวมากกว่าข้างนี้ ซึ่ง ไม่ได้พอกสบู่ลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นชัดเจนมากเลยค่ะ อ่า ย้ำนะคะทุกคน ย้ำ ราคา แปดร้อยแปดสิบ เราไม่ขายค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีค่ะ